เริ่มต้นไปที่การเมืองกรณีการเลือกนายกอบจ.ลุงชาญใจดี อุตส่าห์ฝ่าฟันชนะเลือกตั้ง นะได้ comeback กลับมา
ค่ะ
นะแต่ปรากฏว่ากรรมเก่า จากการกระทำสมัยเป็นอดีตนายกอบจ.ยุคโน้น
อืม
ถูกปปช.ชี้มูลแล้วปปช.ก็ส่งฟ้องศาลปราบโกงคดีอยู่ในชั้นศาล
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องการทุจริตจัดซื้อถุงยังชีพตอนนี้ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมาเพิ่งไป ยื่นนะแล้วก็ประกันตัวออกมาตอนถูกสั่งฟ้อง นะแล้วก็มาลงเลือกตั้งเนี่ย ปรากฏว่าตามแนวทางที่กฤษฎีกาเคยชี้เอาไว้ ผู้ถูกปปช.ชี้มูลอาจจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะพ้นจากตำแหน่งไปแล้วแล้วกลับมาเข้าสู่ตำแหน่งใหม่ก็ตามแต่ กลายมาเป็นประเด็นร้อนวันนี้ครับ ต่อให้กกต.รับรองผลคุณชาญเข้าปฏิบัติหน้าที่แต่ต้องหยุดทันที ประเด็นนี้มีการมองต่างมุมทางข้อกฎหมายกันด้วยตอนนี้วันนี้นักข่าวไปถามนายกรัฐมนตรีฮะนายเศรษฐาทวีสิน วันนี้เป็นประธานการประชุมครม.สัญจรที่โคราชนะครับ ไปถามคุณเศรษฐาเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยสนับสนุนคุณชาญพวงเพชร นะก็ไปถามนายกรัฐมนตรีว่ากรณีนี้เนี่ยจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าแล้วต้องทำยังไงท่านนายกตอบยังไงฮะเรื่องนี้
ก็ติดปัญหาข้อกฎหมายก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายครับ ผม ไม่รู้จักท่านเป็นการส่วนตัวครับ ไม่ได้โทรหาครับ
เพราะว่าท่านก็อยู่ในนามของพรรคเพื่อไทยด้วย
เป็นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยครับ ผมพอดีผมไม่รู้จักท่านเลยนะครับ แต่ก็พร้อมครับถ้าใครก็ตามที่ได้รับเลือกมาเป็นนายกอบจก็พัฒนาร่วมกันนะครับ
คือท่านนายกก็พูดชัดนะเป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
นะไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวด้วยสำหรับคุณชาญพวงเพชรเพราะฉะนั้นว่าไปตามกระบวนการนะใครได้รับเลือกมาแล้วผ่านกระบวนการก็ทำงานกัน
ค่ะ
แต่ว่าขั้นตอนทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมาย ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจทำไมเรื่องไปถึงพรรคเพื่อไทย
อืม
นะคือหนึ่งกรณีนี้อาจมองว่าเป็น บุญมีแต่กรรมบังของลุงชาญใจดี บุญมีก็คือ คุณทักษิณพรรคเพื่อไทยบ้านใหญ่อุ้มสมผลักดันจนชนะเลือกตั้ง แต่กรรมบังก็คือกรรมจริงๆนะกรรมเก่า
การกระทำ
กรรมก็คือการกระทำของตนเองผลแห่งการกระทำ
ค่ะ
ถูกชี้มูลถูกดำเนินคดีแล้วยังไม่มีคำพิพากษาลุงชาญยังเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ตามหลักที่กฤษฎีกาชี้ไว้ก็คือถูกปปช.ชี้มูล นะก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาไง
ค่ะ
ทีนี้ศาลจะตัดสินเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ แล้วพรรคเพื่อไทยรู้หรือควรรู้อยู่ก่อนหรือเปล่า
อา
เพราะว่าชี้มูลตั้งนานแล้ว
มีกรณีนี้อยู่นะ
แล้วส่งฟ้องศาลไปแล้วนะ เรื่องเนี่ยรู้อยู่ก่อนจะลงนายกอบจ.อยู่แล้ว นะแล้วเพื่อไทยไปหยิบสินค้ามีตำหนิมาขายให้ชาวปทุมหรือเปล่าทีนี้
อืม
มันจึงเป็นประเด็นที่ไปถึงพรรคเพื่อไทยด้วยไงว่าอย่างลุงชาญเนี่ยเปรียบเปรยนะครับเหมือนสินค้ามีตำหนิหรือเปล่า
ค่ะ
รู้หรือควรรู้อยู่แล้วนะว่ามีคุณสมบัติลงเลือกตั้งแต่คนที่ถูกชี้มูลเนี่ยแนวทางก็มีอยู่แล้วว่า หยุดปฏิบัติหน้าที่ วันนี้ประเด็นก็เลยไปถึงพรรคเพื่อไทย วันนี้ทีมข่าวท็อปนิวเนี่ยสอบถามลุงชาญใจดี
คือเราโทรศัพท์ไปสอบถามคุณชาญพวงเพชรนะคะเจ้าตัวบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะส่วนการสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เบื้องต้นตอนนี้ตนยังไม่ได้เป็นนายกอบจ.เลยนะคะจะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างไรเพราะว่ายังไม่มีการรับรองยังไม่ได้เป็นนายกอบจ.นักข่าวเราถามต่อว่าคือเรื่องนี้เนี่ยเลขากฤษฎีกายืนยันว่าถ้ารับตำแหน่งปุ๊บต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ปั๊บปรากฏว่าคุณชาญตัดสายโทรศัพท์ทิ้งทันทีเลยค่ะ
ก็ สัญญาณขาดไปเลยใช่ไหม
สัญญาณตุ๊ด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 เลย
ก็เป็นไปได้อาจจะตัดสายโทรศัพท์กดวางหรือมือบังเอิญไปโดน
หรือสัญญาณไม่ดีพอดี
นะ ท่านกำลังเข้าสู่บริการลุงชาญใจดี
เราก็พยายามให้พื้นที่ไง
บุญมีแต่กำบัง
ค่ะ
นะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยฮะสรวงศ์เทียนทองวันนี้ยืนยันว่ากรณีนี้ควรให้ศาลเป็นคนสั่งนะ หากกระทรวงมหาดไทยสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่มันจะถือเป็นคำสั่งทางปกครอง
ค่ะ
ผู้ที่ถูกคำสั่งฟ้องไปศาลปกครองได้อีก กรณีของนายชาญเนี่ยฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทย ตรวจสอบแล้วว่าเห็นว่าเรื่องนี้ปปช.เป็นโจทก์ฟ้อง แล้วศาลเนี่ยประทับรับฟ้อง นายชาญไม่มีตำแหน่งหน้าที่ จึงยังไม่ควรมีกรณีที่ต้องให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ นะแล้วถ้าจะต้องหยุดเนี่ยปปช.ที่เป็นโจทก์ต้องยื่นคำร้องต่อศาล อันนี้มุมของพรรคเพื่อไทยนะ
ค่ะ
โดยเลขาธิการพรรคนะคือบอกคดีนี้ปปช.ชี้มูลความผิดมติเอกฉันท์9-0 นะ
ค่ะ
เรื่องของการทุจริตเรื่องถุงยังชีพนะซึ่งคุณชาญยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ แต่หลังจากนั้นกระบวนการก็คือส่งไปที่อัยการ ก็ปรากฏว่าคุยกันอยู่นานนะหาข้อยุติไม่ได้สุดท้ายปปช.ฟ้องเอง แล้วฟ้องเองเนี่ยลุงชาญก็ไปศาลกับพวก เอาโฉนดที่ดินยื่นขอประกันตัวออกมาเมื่อมกรา พรรคเพื่อไทยบอกว่าตอนนี้ลุงชาญไม่ได้มีตำแหน่งอะไรนี่จะไปหยุดปฏิบัติหน้าที่ได้ยังไง แต่ถ้าเกิดรับตำแหน่งแล้ว นะก็เป็นหน้าที่ที่ปปช.ซึ่งเป็นโจทก์เนี่ยต้องไปร้องต่อศาลเองว่า จำเลยในคดีนี้ขณะนี้ได้เป็นนายกอบจ.เพราะฉะนั้นต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ อันนี้คือมุมของคุณสรวงศ์เทียนทองต้องให้ศาลเป็นคนสั่ง ส่วนเลขาธิการส่วนรองนายกฮะแกนนำของพรรคเพื่อไทยคุณภูมิธรรมเวชยชัย นะวันนี้ให้สัมภาษณ์ปมนี้ครับ ยืนยันว่าเรื่องนี้กรณีของคุณชาญเนี่ย นะ ความเห็นของกฤษฎีกาเป็นความเห็นทางกฎหมาย การจะหยุดหรือไม่หยุดต้องเป็นคำสั่งศาลเท่านั้น
ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ จริงๆ เรื่องของคุณชาญเนี่ย เคย ศาลปปช.ยื่นแล้วก็ประทับรับฟ้องไปแล้วศาลอาญาทุจริตแต่ว่าตอนนั้นที่ยื่นเนี่ยคุณชาญไม่ได้อยู่ปฏิบัติหน้าที่แล้วเพราะนั้นตรงนั้นก็เลยไม่ได้มีคำสั่งอะไรก็ถือว่าจบไปส่วนในหนังสือเวียนที่ทางกฤษฎีกาเป็นความเห็นนะอันนั้นก็ผมคิดว่าก็เป็นข้อคิดเห็นทางกฎหมายของกฤษฎีกานะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยคุณชาญเนี่ยถูกปฏิบัติหน้าที่หยุดหรือไม่หยุดเนี่ยขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรมต้องศาลสั่งเท่านั้น
กฎหมายเขียนว่าแม้ว่าจะกลับเข้ามาทำหน้าที่ใหม่ค่ะแต่ว่าหากกระบวนการยังไม่มีการชี้ชัดพิจารณาเนี่ยก็ต้องหยุด
อันนั้นเป็นความเห็นกฤษฎีกานะครับ ถึงที่สุดยังไงก็ต้องให้ศาลสั่งไม่ใช่กฤษฎีกาบอกอย่างนี้แล้วก็ทุกคนก็ต้องดำเนินการท่านดูความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยมีหลายเรื่องที่เป็นความเห็นกฤษฎีกาศาลก็ตัดสินใจเป็นอื่นได้เพราะฉะนั้นอันนี้อยู่ที่ดุลพินิจศาลต้องไม่ไปก้าวล่วง
ของเพื่อไทยฮะเราคิดว่าต้องมีคำสั่งของศาลใช่ไหมฮะถึงจะหยุดปฏิบัติหน้าที่
ไม่ใช่ในมุมเมื่อไทยกฎหมายมันเป็นอย่างนั้นนะครับแต่เมื่อกฎหมายชัดเจนว่าต้องศาลสั่งขณะนี้ศาลยังไม่ได้สั่งอะไรนะครับจนกระทั่งสามารถมีคุณสมบัติไปสมัครได้เพราะนั้นถ้าศาลจะสั่งเมื่อไหร่เรายังไม่ทราบอยู่ที่ดุลยพินิจท่านเพราะนั้นไม่ใช่ในมุมของเพื่อไทยมองแต่ว่ากฎหมายมันเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นก็ต้องรอกระบวนการตามยุติธรรมและกระบวนการกฎหมายชัดเจน
อันนี้เป็นมุมมองทางกฎหมายของแกนนำพรรคเพื่อไทยนะมองว่าต้องให้ศาลสั่ง มุมมองของกฤษฎีกาก็เป็นมุมมองของกฤษฎีกาขณะนี้ศาลยังไม่สั่ง แล้วก็อ้างว่าตอนสมัครยังสมัครได้เลย นะยังไม่เห็นมีปัญหาตอนนี้ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่อันนี้คือมุมของคุณภูมิธรรม ทีนี้นักข่าวก็ซักต่อฮะว่า คือเรื่องนี้ทราบแล้วใช่ไหมตั้งแต่ก่อนจะลงนายกอบจ.คือตอนลงนายกอบจ.เนี่ย ไม่ได้มีลักษณะต้องห้าม ตามกฎหมายคนจะลงนายกอบจ.ได้มีคุณสมบัติอย่างนี้ไม่มีลักษณะต้องห้ามแบบนี้ คนที่ต้องคดีอยู่ในชั้นศาลเนี่ยลงได้ เพราะถือเป็นผู้บริสุทธิ์ไง
ค่ะ
ไม่เป็นลักษณะต้องห้ามนะไม่อย่างนั้นมันจะเกิดกรณีอะไรขึ้นอันนี้ผมเติมข้อมูลให้นะคุณหมิวกำลังจะลงนายกอบจ.นะอาจจะมีการกลั่นแกล้งฟ้องคดีกัน
อืม
เพราะขาดคุณสมบัติแล้วลงไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยยังเปิดกว้างอยู่
ค่ะ
ไม่มีลักษณะต้องห้ามแต่เรื่องของผู้ดำรงตำแหน่ง จะปฏิบัติหน้าที่ได้หรือไม่มันมีแนวทางที่อ้างอิงกับกฎหมายปปช.ไม่ใช่เป็นแนวทางกฤษฎีกาแต่กฤษฎีกาเนี่ยมองตามกฎหมายปปช.เห็นว่าปปช.ชี้มูลแล้วให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็มีการวางแนวทางว่าถ้าเป็นกรณีพ้นจากตำแหน่งไปแล้วแล้วกลับเข้ามาใหม่ล่ะ สมมุติว่าลาออกแล้วได้รับเลือกตั้งใหม่เข้ามาทำหน้าที่ต่อได้ไหมถ้าแบบนั้น กฤษฎีกาก็บอกไม่ได้
อืม
แต่เมื่อสักครู่นี้คุณภูมิธรรมบอกว่า ต้องรอให้ศาลสั่งอันนี้คือจุดต่างตอนนี้
ค่ะ
นักข่าวก็เลยถามพรรคเพื่อไทย ว่าตอนนี้รู้อยู่แล้วนี่ตั้งแต่ก่อนที่จะคัดคุณชาญมาลงอ่ะนะ แล้วยังคัดมาแบบนี้นะไต่ตองดีแล้วเหรอ ไปฟังคำตอบจากแกนนำพรรคเพื่อไทย
เนี่ยฮะเราทราบก่อนไหมฮะ ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งอะ
ก็เป็นเรื่องที่ฝ่ายที่เขาจะดำเนินกระบวนการคัดเลือกเขาก็คงดำเนินการคัดเลือกอย่างได้ไต่ตองดีแล้วนะครับอันนี้ผมไม่ทราบนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้เข้าไปอยู่ในพรรคมากนะครับ ก็ต้องว่าไปตามกระบวนการ
เหมือนคุณชาญเองอะค่ะก็น่าจะรู้ว่าตัวเองมีเรื่องนี้อยู่ค่ะแล้วยังไปสมัครแล้วถ้าเกิดมีการชี้ว่าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ซึ่งมันก็จะยืดระยะเวลาการบริหารงานออกไปอะค่ะมันจะส่งผลเสียต่อชาวปทุม
ยังไม่รู้เลยว่าจะมีการให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไหมเพราะนั้นอันนี้เป็นเรื่องจินตนาการผมว่าต้องปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมก็ทำหน้าที่ที่เป็นปัญหาสำหรับ
เนี่ยต่อข้อถามที่ว่าพรรคเพื่อไทยรู้หรือควรรู้อยู่แล้วหรือเปล่าแล้วทำไมถึงยังไปเลือกเอาคุณชาญมาลง
อืม
นะเหมือนกับเอาสินค้ามีตำหนิมาหรือเปล่านั่นไง
ค่ะ
นะแต่ว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยชี้แจงว่า ตอนนี้มันยังไม่รู้เลยว่าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่านะมันต้องให้ศาลสั่งนะอันนี้คือความเชื่อของพรรคเพื่อไทยมองกฎหมายว่าแบบนั้น แล้วกฤษฎีกาล่ะวันนี้ฮะเลขาธิการกฤษฎีกาวันนี้ให้สัมภาษณ์ คุณปกรณ์นิลประพันธ์นะฮะท่านเลขาธิการกฤษฎีกา กรณีที่นายชาญพวงเพชรชนะเลือกตั้งแต่ยังมีคดีค้างเก่าปปช.ชี้มูลไว้แล้วฟ้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบประทับรับฟ้องไว้แล้ว นายชาญต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ วันนี้ท่านเลขาธิการกฤษฎีกาฟันธงเลยนะฮะว่าใช่ ต้องหยุดครับเพราะอะไรมีคำอธิบายด้วยฮะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อไหร่ที่เข้ารับหน้าที่ก็ต้องหยุดนะครับ
หมายถึงตามข้อกฎหมายนะคะคือหมายถึงว่าแม้จะหวนกลับมารับตำแหน่งใหม่ก็ยังต้องพักอยู่ใช่ไหมต้องหยุดอยู่ใช่ไหม
ครับ ครับวัตถุประสงค์นั้นในคำวินิจฉัยของกฤษฎีกาได้ให้เหตุผลไว้แล้วว่า
หยุดหน้าที่
เดิมเนี่ยเขามีไม่ได้สำหรับกรณีใดกรณีหนึ่งเป็นการเฉพาะแต่เป็นทุกกรณี
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าถูกสั่งให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากว่าปปช.ชี้มูล
ครับ ครับ
นะครับก็แล้วถามว่าแล้วระหว่างนั้นเนี่ย
ศาลรับฟ้อง
เขาพ้นตำแหน่ง แล้วได้รับการเลือกตั้งเข้ามาใหม่เนี่ย
ทำไมครับ
เขาจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไหม
ครับ
โดยลอจิกของมันก็คือต้องหยุด
แล้ว
เพราะว่าป้องกันไม่ให้เกิดหนึ่งนะครับกรณียุ่งเหยิงกับคดีที่ผ่านมา
อ๋อ
นะครับ คดีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้าไปดำรงตำแหน่งใหม่
ครับ
นะครับอาจจะไปยุ่งเหยิงกับคดีที่ผ่านมาหรือไม่อย่างไรอันนี้อันที่หนึ่ง
อ๋อ ครับ ครับ
อันที่สองก็คือป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นแค่นั้นเองไม่มีอะไรครับหลักกฎหมายปกติ
อ๋อ
กรณีนี้เป็นโดยอัตโนมัติเลยใช่ไหมครับไม่ต้องมีใครไปขอให้ศาลสั่งอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องครับมันเป็นไปโดยผลของกฎหมายอยู่แล้ว
กรณีนี้เป็นโดยอัตโนมัติเลยใช่ไหม
ท่านพูดชัดเลยนะฮะคือ ครอบคลุมถึงกรณีที่พ้นตำแหน่งไปแล้ว
อืม
แล้วกลับมาดำรงตำแหน่งใหม่ ก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ต้องหยุดแล้วท่านก็อธิบายเจตนารมณ์เอาไว้ด้วยไม่ต้องการให้ไปยุ่งเหยิงนะมันมีคดีก่อนอยู่แล้วนี่ป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยเกิดสุดท้ายแล้วศาลตัดสินว่ามีความผิด พอตัดสินว่ามีความผิดมันก็จะขาดคุณสมบัติในการลงครั้งนี้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาแล้วทำอะไรแล้วมันจะเกิดความเสียหายได้พูดง่ายๆอันนี้ท่านเลขาธิการกฤษฎีกาเมื่อนักข่าวถามซ้ำอีกว่าเป็นอัตโนมัติเลยใช่ไหม
ค่ะ
นะเพราะว่าพรรคเพื่อไทยนี่บอกว่าต้องให้ศาลชี้ใหม่
ใช่
ว่าให้หยุด เลขาธิการกฤษฎีกาบอกว่าไม่ต้องมีหน่วยงานใดมาชี้ เป็นไปตามผลของกฎหมาย นักข่าวถามฮะว่าเอ๊ะกรณีนี้คุณชาญมีสิทธิ์ไม่เชื่อความเห็นของกฤษฎีกาได้หรือไม่ เลขาธิการกฤษฎีกาว่ายังไง
มีสิทธิ์ไม่เชื่อได้ป่ะฮะ
ไม่เชื่อก็
ไม่เชื่อหมายความว่า เขาไม่เชื่อในคำวินิจฉัยอาจจะมองว่ามันคนละตำแหน่งกันอะไรอย่างเงี้ยเขาคนละครั้งกันนะฮะ
อ๋อ ก็แล้วแต่เขาดำเนินการไป
และคนที่จะเป็นคนชี้สุดนี่คือ
สถครับ
อ๋อไอ้ท้องถิ่นเหรอครับ
กรมการปกครองส่วนท้องถิ่น
ก็คือชี้ไปที่เขา
กรมการปกครองส่วนท้องถิ่นเขามีอำนาจหน้าที่ในการดูแล
ครับ ครับ
นะครับเรื่องของการเข้าสู่ตำแหน่งการดำรงตำแหน่งและการปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหารท้องถิ่น
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสถเขาจะเป็นคนมีคำสั่งดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป
แล้ว ครับแล้วถ้าเขา
คุณชาญมีสิทธิ์ไม่เชื่อความเห็นของกฤษฎีกาหรือไม่ท่านเลขาธิการกฤษฎีกาบอกว่าหากไม่เชื่อ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจะเป็นคนชี้เพราะว่าเป็นหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบ ดูแลเรื่องการเข้าสู่ตำแหน่งการดำรงตำแหน่งและการปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหารอปท.ทั่วประเทศสธ.ก็คือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น จะเป็นผู้ดำเนินการมีคำสั่งได้
ค่ะ
อันนี้ท่านเลขากฤษฎีกาเนี่ยพูดชัดเจนนะแล้วถ้าเกิดว่า คุณชาญต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ใครจะบริหารทีนี้นะ ก็มีความเห็นเพิ่มเติมว่าน่าจะเป็นปลัดอบจ.ปทุมธานี
อืม
นะซึ่งหลายกรณีก่อนหน้านี้พอนายกอบจ.หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็เป็นปลัด
ค่ะ
นะข้าราชการประจำ อันนี้สำนักข่าวอิสรานำเสนอเป็นแบนเนอร์เนี่ยเมื่อไหร่ที่เข้ารับตำแหน่ง ก็ต้องหยุด
อืม
นี่คือประโยคสำคัญของเลขาธิการกฤษฎีกาวันนี้ ทีนี้ตรวจสอบไปที่เอกสารหลักฐานฮะคือมีเอกสารจริงๆครับบันทึกสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา เรื่องเสร็จที่ 1486/2565 อยู่ด้านบนขวาเห็นไหมครับ
ค่ะ
เรื่องการหยุดปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหารท้องถิ่น ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 นะถ้าดูไปไวๆฮะ เอกสารนี้ นะมีทั้งหมด3แผ่น ก็ลงนามโดยท่านประกรณ์นิลประพันธ์นี่แหละครับท่านเลขาธิการกฤษฎีกาเมื่อเดือนธันวาคมปี65ครับ เคสนี้ไม่ได้เจาะจงใช้เฉพาะกรณีของลุงชาญ ใช้ทั่วไปครับ เป็นแนวทางที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีหนังสือด่วนที่สุด ถามสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา แล้วก็ได้เนื้อความออกมาตามที่ท่านเลขาธิการสรุปเมื่อสักครู่นี้ กระทรวงมหาดไทยนะพิจารณาแล้วนะเห็นว่ามีกรณีแบบนี้นะแล้วกฤษฎีกาก็ตอบ หน้าที่2นะกฤษฎีกานี่แจกแจงเป็นประเด็นที่1นะชี้มูลไปแล้วนะมี3รายเนี่ยเขายกเคสตอนนั้นขึ้นมา
ค่ะ
มีความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่157นะต่อมาปปช.รับฟ้อง ผู้ถูกกล่าวหาพ้นตำแหน่งเดิมไปแล้ว และได้รับเลือกเข้ามาใหม่ นะผู้ถูกกล่าวหาทั้ง3ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ กฤษฎีกาก็ตอบฮะว่า ชัดเจนว่าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
อืม
ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ฮะแม้ว่าพ้นจากตำแหน่งเดิมไปแล้วอยู่ระหว่างการดำรงตำแหน่งเดิมในวาระใหม่ก็ตามแต่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นไปโดยผลของมาตรา 93 ประกอบมาตรา 81 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยป้องกันปราบปรามการทุจริต นี่ลงนามโดยนายประกรณ์นิลประพันธ์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นแนวทางที่ถูกกำหนดเอาไว้ก่อนอยู่แล้ว
อืม
ตั้งแต่ยังไม่ได้มีการเลือกตั้งนายกอบจ.อะไรนี่เลยด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้เจาะจงไปสกัดหรือเล่นงานคุณชาญ
อืม
ท่านพูดตามความเห็นตามเอกสารเลยท่านเลขาธิการกฤษฎีกา ทีนี้เพิ่มเติมอีกวันนี้สำนักข่าวอิสราเปิดเผยฮะว่า แล้วจริงๆเรื่องนี้สธ.ก็คือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เคยทำหนังสือแจ้งเวียนไปแล้ว ว่ากรณีศาลรับฟ้องต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ถ้าฝ่าฝืนนะสั่งสอบให้พ้นจากตำแหน่งได้ทีนี้
อืม
หนังสือที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะสำนักข่าวอิสรานำเสนอครับ ว่าเรื่องนี้มันมีกรณีตั้งแต่ 10 เมษายนปี 67 นะกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ทำหนังสือแจ้งเวียนผู้ว่าจังหวัดทุกจังหวัด แนวทางตามกรณีคำวินิจฉัยของกฤษฎีกาเมื่อสักครู่ครับ คือเขาแจ้งไปที่ทุกจังหวัดทุกจังหวัดทุกจังหวัดเพราะว่าจังหวัดเนี่ยก็กำกับดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วย เนี่ยเพราะฉะนั้นมีรายละเอียดให้ปฏิบัติอยู่แล้ว แล้วในหนังสือที่กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นแจ้งผู้ว่าไปเนี่ยนะ ยังระบุเอาไว้ด้วยว่า ถ้าเกิดมีการปกปิด ไม่รายงานผู้ว่า
อืม
นะสมมุติว่านายกอบทพื้นที่นั้นๆถูกปปชชี้มูลเนี่ยแล้วไม่ยอมหยุดไม่ยอมรายงานผู้ว่าว่าตนเองถูกนะ มีบทลงโทษยังไงนะ กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะยังได้ระบุเอาไว้ให้ด้วยว่า อยู่ในข่ายที่ผู้ว่า นายอำเภอผู้กำกับดูแลตามกฎหมาย นะ สามารถที่จะกำชับให้หยุดปฏิบัติ หน้าที่อย่างเคร่งครัด แล้วถ้ายังฝ่าฝืนนะปกปิดไม่รายงานหรือไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ผู้ว่าอาจดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน รายงานผู้ว่าหรือรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย พิจารณาสั่งให้บุคคลดังกล่าวพ้นจากตำแหน่งได้
อืม
นี่อันนี้คืออำนาจหน้าที่ตามกฎหมายปกตินะ
ค่ะ
สามารถสั่งให้พ้นจากตำแหน่งได้ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วไม่ยอมหยุดนะถือว่าจงใจไม่ปฏิบัติตามแนวทางตามกฎหมายดังกล่าว ต่อให้ ไม่ได้มีเจตนาที่จะฝ่าฝืนแต่ว่าหลีกเลี่ยงปกปิดไม่รายงานอย่างเงี้ยนะสามารถสอบสวนดำเนินการได้ครับ นี่คือแนวทางที่แจ้งกับ ทุกจังหวัดเอาไว้ก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาละเว้นเฉพาะกรณีลุงชาญ
ค่ะ
เกิดว่าสธ.นะหรือผู้ว่าไม่เข้าไปดำเนินการมหาดไทยไม่ดำเนินการ มหาดไทยเองก็อาจจะถูกมองว่าเลือกปฏิบัติหรือเปล่า นะอันนี้ปมของลุงชาญใจดีนะ
ค่ะ
แล้วปลัดนะปลัดของอบจ.ปทุมธานีคือใคร เข้าไปในเว็บไซต์ของ อบจ.ปทุมธานีฮะก็จะมีฐานข้อมูลนี้
อืม
ปัจจุบันก็คือนายยุทธนาแสงพงษานนท์นะ คนนี้ก็น่าจะต้องรักษาการถ้าหากว่าลุงชาญใจดีเนี่ยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไป นะก็ต้องรอกกต.รับรองผลก่อนนะหรือถ้ายังเห็นต่างต่อไปนี้มีความเห็นผมง่ายนิดเดียว ลุงชาญกกต.รับรองเมื่อไหร่ ลุงชาญก็ลองใช้อำนาจหน้าที่เลย
อืม
นะแต่ต้องเสี่ยงจะถูกร้อง นะว่าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเจตนาฝ่าฝืนหรือถูกลงโทษสถานใดก็ต้องไปดูกันข้างหน้า นะถ้าไม่เชื่อกฤษฎีกานะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการไม่เชื่อกฤษฎีกาโดยที่เลขาเพิ่งให้ข้อมูลไปเมื่อสักครู่เนี่ย
ค่ะ
นะจะได้ไม่ต้องเถียงกัน ก็ลองใช้อำนาจดูนะส่วนปปช.วันนี้ฮะถูกนักข่าวถามคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการปปช.ก็ยืนยันครับปปช.ชี้มูลไปนานมากแล้วนะชี้มูลไปแล้วแล้วตอนนี้คดีมันพ้นจากมือปปช.ไปแล้วไปอยู่ในชั้นศาลแล้ว
อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นกระบวนการการเลือกตั้งมันไม่เกี่ยวกับปปช.แล้ว สำนักข่าวอิสรารายงานเปิดมติปปช.ชี้มูลชาญ คดีจัดซื้อถุงยางชีพซอถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ.ปทุม นะอันนี้เป็นแบนเนอร์ข่าวของสำนักข่าวอิสรา แล้วก็มติก็คือเอกฉันท์9เสียงปปช.ชี้มูลชาญพวงเพชร นะอันนี้เป็นการชี้มูลมีหลายข้อหานะหนึ่งในนั้นก็คือ157ด้วย
ค่ะ
แล้วตอนนี้คุณชาญก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
ค่ะ
ยังไม่ได้ถูกศาลพิพากษาว่ามีความผิด ยังสามารถไปต่อสู้คดีชั้นศาลได้แต่มันประเด็นเรื่อง การบริหารจัดการการปกครองเป็นกฎหมายปปช.
ค่ะ
ถูกปปช.ชี้มูลจะปฏิบัติหน้าที่ได้หรือไม่ ส่วนกกต.ปทุมนะวันนี้ผอ.กกต.ปทุมธานีคุณป้องปราการ ก็เปิดเผยว่า คุณชาญพวงเพชรเป็นผู้ได้รับคะแนนสูงสุดแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการรับรองผลการเลือกตั้ง
อืม
มันเป็นอำนาจหน้าที่ของกกต.ส่วนกลางครับนะก็ต้องรอกกต.ส่วนกลาง ขณะที่ปลัดอบจ.ปทุมคุณยุทธนาแสงพงษานนท์เนี่ย นะก็พูดถึงกรณีนี้ว่านะก็ต้องไปตามขั้นตอนนะอยู่ที่ทางผู้ว่าจะสั่งมาฮะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งแล้วจากนั้นผู้ว่าก็จะสั่งมาถ้ามีคดีอะไรติดตัวปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้นะก็เป็นไปตามกฎหมายแล้วแต่ว่าทาง
อืม
ผู้ว่าจะว่าอย่างไรหลังจากนี้
ค่ะ
อันนี้ปลัดอบจ.ปทุมกล่าวนะ ส่วนรัฐมนตรีมหาดไทยมท.1นายอนุทินชาญวีรกูล วันนี้ได้มีการตอบคำถามนักข่าว นะว่าสธ.เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นรายงานมาบ้างหรือยังคุณอนุทินบอกว่ายังไม่รู้เรื่อง นะ ขณะนี้ยังไม่ได้รู้เรื่องนี้แล้วก็ถามต่อว่ากฤษฎีกาเนี่ยบอกว่าเป็นหน้าที่ของสธ.ตอบว่ายังไงฮะ
อะไร
เรื่องสอทอที่ว่าทำหนังสือชี้แจงมาเรื่องผู้สมัครอบจคุณชาญนะครับ
ยังไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ไหม ยังไม่รู้เรื่อง
เกี่ยวอะไรกับสถ
เห็นกฤษฎีกาบอกว่าเป็นหน้าที่ของสอทอ่ะหัวหน้า
ฮะ
กฤษฎีกาบอกว่าเป็นหน้าที่ของสอท
เหรอยังไม่ศึกษาเลย พอดีวันนี้อยู่ต่างจังหวัด ก็เลยยังไม่ได้
ไม่ได้ดู
รับรายงาน
ครับ
เดี๋ยวกลับไปก็ คงสอบถาม
ครับ เรื่องนี้ก็ให้เป็นเรื่องของกรม
เรื่องตามกฎหมายกฎหมายมีอยู่แล้วนะ
ทางสถได้รายงานอะไรไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับระเบียบอะครับ
ยังไม่ได้รายงานวันนี้เราประชุมครม.อยู่ที่โคราชไง
แต่ถ้ากฤษฎีกาบอกว่าสถจะมีอำนาจในการสั่ง
เหรอ เดี๋ยวโทรถาม ท่านประกรณ์ดู
ไม่ใช่ไม่กฤษฎีกาบอกว่าหยุดโดยอัตโนมัตินะแต่ถ้านายกชาญไม่เห็นด้วยถึงจะสผสั่งครับข้อเท็จจริงอย่างนี้ครับ
อ๋อ สสคงไม่ได้สั่งอะไรสสคงต้องฟัง
กฤษฎีกา
กฤษฎีกาด้วยแล้วก็
ฟังศาล
เรื่องพวกนี้มันต้องมีคำสั่งศาลนะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดมันมีความเห็นแย้งเลยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องให้ศาล ผมก็ไม่มั่นใจศาลรัฐธรรมนูญมั้งใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะ
ศาลอะไร
ศาล
ศาลที่รับ
ศาล
ทุจริตฮะศาลทุจริต
คดีค่ะ
ศาล
ศาลที่รับคดี
ก็ ต้อง
เนี่ยแล้วตอนท้ายมท.1ก็กล่าวทิ้งท้ายไว้นะโอ้อย่าให้เกี่ยวอะไรกับมหาดไทยปวดหัวแล้วตอนนี้ คือฟังดูเนี่ย นักข่าวพยายามจะจู่โจมซักถามมท.1ก็บอกว่า ต้องมีคำสั่งศาลไหมมันต้องมีความเห็นแย้งอะไรกันไหมเดี๋ยวรอถามโทรถามเลขากฤษฎีกาก่อน คือเหมือนยังไม่ได้คุยกับกฤษฎีกา
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นรอดูว่ามหาดไทยจะทำยังไง จริงๆเนี่ยมันยังไม่ใช่อำนาจของรัฐมนตรีมหาดไทยเลยนะ
ค่ะ
เป็นการกำกับดูแลของผู้ว่า
อืม
นะปทุมธานีก็ผู้ว่าปทุม
ค่ะ
นะก็ไปกำกับดูแลนะว่ามีกรณีแบบนี้นะแล้วทำยังไงต่อแล้วก็อาจจะแจ้งไปที่สธ.สธ.ก็กำกับนะให้หยุดถ้าไม่หยุดก็ค่อยไปศาล นะอันนี้คือแนวทางที่น่าจะติดตามหลังจากนี้ครับ เนี่ยเลือกตั้งจบยังไม่จบ นะมีกรรมเก่ามาบังฮะ
ค่ะ
นะลุงชาญใจดีนี่